สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับกันยามเช้าวันนี้ตรงกับเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่กับรายการ Air Force Today รายการที่นำเสนอข่าวและสาระความรู้เข้าถึงทุกเหตุการณ์ไปกับกองทัพอากาศเพราะโลกใบนี้อยู่ใกล้คุณวันนี้ผมนาวากาศเอกวีรชนนรานุชครับผู้ชมสามารถติดตามรายการได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกาโดยประมาณครับผ่าน สี่ แพลตฟอร์มครับช่องทางแรกสถานีวิทยุในเครือข่ายของกองทัพอากาศทั่วประเทศช่องทางที่สองเคเบิลทีวีของกองทัพอากาศช่องทางที่สาม ไอ พี ที วี นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอฟ ดอท ไลฟ์ และช่องทางสุดท้าย Facebook Live RTAF Channel ครับเช้าวันนี้ผมมีแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับที่จะมาพูดคุยกันกับการจัดงานวันเด็กนะครับเพื่อน้องๆจะได้มีโอกาสได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับกองทัพอากาศณพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับวันนี้ผมไม่รอช้าครับท่านแรกครับนาวากาศเอกวีรชนเพ็ญศรีผู้อำนวยการกองประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์ทหารกรมสารบรรณทหารอากาศสวัสดีครับน้องอุ้ยครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อีกท่านหนึ่งครับสาวสวยนะครับเรืออากาศโทหญิงพัสมนแนวสุขนะครับนายทหารสารบัญแผนกกิจกรรมกองประวัติศาสตร์และพิพิธภัณฑ์ทหารกรมสารบรรณทหารอากาศครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหนุ่มหล่อสาวสวยทั้งสองท่านนะครับเอ๊ะเพิ่งจัดงาน Night at Museum เพิ่งจบไปไหมฮะ
ครับอาจารย์ครับก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนและก็เยาวชนมาพอสมควรครับอาจารย์ครับ
เหรอ โอ้
หายเหนื่อยครับอาจารย์ครับ
อ่า
ชื่นใจครับครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่จะต่อเนื่องจนถึงปีหน้าเลย
ใช่ครับก็คือเป็นการปูพื้นแนวทางเพื่อที่จะนำเข้าสู่งานวันเด็กกองทัพอากาศ
อืม อืมอืม
ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมกราครับอาจารย์ครับ
อืม ครับพี่ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยมีหนุ่มหล่อหน้าตาดีหลายคนนะ
ครับถือ
อันนี้นี่นี่มีหนึ่งคนหนึ่ง
คือผอ.นี่หน้าตาขี้เหร่ที่สุดแล้วครับอาจารย์ครับครับ
<laughs> อ้าวเดี๋ยวพี่ถามหน่อย
ครับ
ปีที่ผ่านมางานวันเด็กเนี่ยได้ข่าวว่าของเราเนี่ยนะ
ครับ
คนมาเยอะที่สุดเลย
ถือว่าเป็นความโชคดีครับอาจารย์ครับที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติเนี่ยเป็นด่านหน้าครับอาจารย์ครับ
เออ อ๋อ
อยู่อยู่อยู่รอบนอกติดพหลพหลถนนพหลโยธิน
ผมรู้แล้วคุณได้เปรียบสถานีรถไฟฟ้า
มีสถานีรถไฟฟ้า เอ็นยี่สิบสอง
เออ
ครับสถานีพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศครับอาจารย์ครับ
อ่าคือถ้ามาเที่ยวงานวันเด็กเนี่ยมาลงด่านแรกเลยก็คือต้องเจอพิพิธภัณฑ์ก่อน
ใช่ครับอาจารย์ครับ
ก่อนจะถึงจะเข้ามาที่กองบินหก
ใช่ครับ
ศูนย์หกศูนย์หนึ่งหรือดอนเมืองต้องผ่านคุณก่อนเลย
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์ครับ
คุณก็เก็บตกทั้งหมดเลยเด็
ก็คือใครเดินผ่านเข้าเดินออกเราก็นับยอดทั้งหมดครับอาจารย์ครับ <laughs> ครับ
อ้าววันนี้น้องๆคุณพ่อคุณแม่นะครับที่กองทัพอากาศเนี่ยเดี๋ยวผมเกริ่นนำอย่างนี้ฮะปีนี้เนี่ยกองทัพอากาศจัดงานวันเด็กเนี่ยทั้งในกรุงเทพและที่ตั้งต่างจังหวัดนะครับในกรุงเทพเนี่ยก็มีที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะครับแล้วก็ฝูงบินหกศูนย์หนึ่งที่กองบินหกแล้วก็จะมีในส่วนของทุ่งศรีกันนะครับสนามบินเล็กนะส่วนต่างจังหวัดก็กองบินและโรงเรียนการบินทั่วประเทศแล้วก็โรงเรียนในเรืออากาศด้วยนะครับเอาวันนี้พี่ขออนุญาตเจาะลึกที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ
ครับ ครับ ครับผมครับอาจารย์ครับ
อ่ะแนวความคิดปีนี้ต่างจากปีที่แล้วยังไงหรือมีอะไรเสริมเพิ่มเติม
ครับก็เบื้องต้นครับอาจารย์ครับก็นำเรียนว่าพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานวันเด็กแห่งชาติของกองทัพอากาศในที่ตั้งดอนเมืองครับซึ่งก็ร่วมกับ
อืม ครับ อืม
กองบินหกใช่ไหมครับแล้วก็สนามบินเล็กทุ่งศรีกันที่อาจารย์บอกไปแล้ว
อืม ครับ อืม
สำหรับกิจกรรมครับจริงๆก็คือมีกิจกรรมหลักที่นโยบายหรือแนวทางเนี่ยก็คือจะเป็นไปตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ
อืม อ่าท่านให้ไว้ว่าไงที่
ก็เป็นแนวทางเดียวกันเลย
อ่า
คืออย่างแรกเนี่ยคือท่านเน้นในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ
แรงบันดาลใจอ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นภาคการบินภาค
เออ
ภาคอากาศภาคพื้นการนั่งแสดงงานโชว์ต่างๆคือท่านเน้นว่า
เออ อ่าอ่า
เด็กสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นก็จะใช้
อืม
ทุกเครื่องมือทุกบุคลากรของเราในการสร้างแรงบันดาลใจให้เด็ก
เออ อ่า อืม อืม
นอกจากที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการรักการบิน
ครับ
รักความเป็นอากาศรักการผจญภัยแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม
ท่านยังเน้นให้เรื่องของการสร้างวินัย
มีวินัย
ครับและก็การเรื่องของรักรักสิ่งแวดล้อม
อ่า อ๋อ มีวินัย รักสิ่งแวดล้อมอืมอืม
ครับผมครับ
อืม
ก็ก็จริงๆที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศเนี่ยก็คือเราก็ตามแนวทางนั้นครับก็คือว่าอันดับแรกเนี่ยก็คือถ้ามีถุงผ้ามาถ้านำแก้วน้ำมาเองเนี่ย
อืม อ่า โอ้
ก็จะได้รับรางวัลพิเศษ
เออนี่คุณพ่อคุณแม่น้องๆครับ
อ่าครับอาจารย์ครับ
ถ้ามาพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ
ครับ
เอาแก้วมาเองเนาะถือถุงผ้ามาเองนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะช่วยกันลดขยะ
ใช่ครับ
พี่อุ้ยเนี่ยมีของรางวัลพิเศษแจกให้
ใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดเด็กๆไปเก็บขยงขยะมามาแลกรางวัลได้อีกครับอาจารย์ครับ
โอ้โห เออ เก็บขยะนี่คือหมายว่าไม่ใช่ไปคุ้ยจากถังขยะมา
ไม่ใช่ครับเก็บตามพื้นครับอาจารย์ครับอ่าเราก็จะเก็บไว้อย่างดีครับครับ
เอออ้าว นี่คือนโยบายของท่านผู้บัญชาการอากาศผมเน้นนะฮะ
มีการ
ท่านเนี่ยต้องการอยากให้น้องๆเนี่ยได้มีแรงบันดาลใจจากกำลังพลนะครับ
ครับ
เรื่องของการที่จะมีส่วนร่วมกับกองทัพอากาศนะครับ รวมถึงในยุทโธปกรณ์นะครับ
ครับ
ต่างๆของเรา แล้วก็เน้นเรื่องของความมีวินัยเนี่ยเข้าแถวเข้าคิวนะครับ แล้วก็เรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
อ้าว ทีนี้จะมาเห็นอะไรบ้างที่พิพิธภัณฑ์
ส่วนกิจกรรมสนุกๆเดี๋ยวให้น้องแบมเป็นคนเล่าให้ฟังดีกว่าครับอ่านี่
อ่า เอาแบบมาเล่าให้พี่ฟัง
ได้เลยค่ะ
ครับขวัญใจเด็กๆครับ
หน่อยครับเอา เอาเอาตั้งแต่เดินลงรถไฟฟ้ามานะเปิดเข้าประตูพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะเห็นอะไรบ้างอ่า
ครับ
ได้เลยค่ะก็พอลงรถไฟฟ้ามาใช่ไหมคะก็จะผ่านการจัดแสดงด้านนอกแล้วก็ด้านในอาคารอะนะคะด้านนอ้กเนี่ยเราก็มีเครื่องบินมากจนถึงหนึ่งร้อยสี่ลำค่ะที่ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์
อ่า โอ เฮ้ยจริงป่ะ
ครับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
พิพิธภัณฑ์คุณเครื่องบินหนึ่งร้อยสี่ลำเลยเหรอ
อ๋อขออนุญาตแก้ข่าวครับเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วครับได้มาเพิ่มอีกสามครับหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วนะครับ
อ่าเพิ่มแล้วนะคะ
ร้อยเจ็ด
ตอนนี้
ค่ะ
ลำโอ้ถ่ายกันทั้งวันไม่ไหวเนี่ย
ครับ ครับแล้วก็แต่ละลำเนี่ยมีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวครับ
เออ อ้าวเจอ
ใช่ค่ะ
ครับ
เครื่องบินก่อนเลยอ่า
ครับ
ค่ะเจอเครื่องบินนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของการจัดแสดงบอกเล่าค่ะว่า
อืม
กิจการบินของประเทศไทยเนี่ยเริ่มต้นยังไงนะคะแล้วก็ตั้งแต่อดีตจนถึง
อืม เออนี่น่าสนใจเออเรียนรู้
ครับ
ปัจจุบัน
ประวัติศาสตร์เนาะอืม
ก็คือนอกจากได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยก็ยังได้ได้เรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาของเทคโนโลยีด้านการบิน
เออ อ่
ค่ะ
ครับ
า อ่า จากเครื่องบิน เรียนรู้ประวัติศาสตร์แล้วมีอะไรอีกฮะ
ค่ะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะคะเราก็มีตั้งแต่บนเวทีค่ะกิจกรรมบนเวทีนะคะเราก็จะมีการอ่า
เออ อืม
แสดงนะคะจากน้องๆโรงเรียน
อืม
ห้า โรงเรียนด้วยกันค่ะ
โอ
รอ้บๆดอนเมืองครับ
มี
ใช่ค่ะ
อาจารย์ครับ
โรงเรียนเข้าร่วมการแสดงด้วยห้าโรงเรียนอืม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 
ใช่ครับ ใช่ครับ เปิดเวทีให้เด็กๆมาร่วมกิจกรรมครับ
อ่าโอเค
ค่ะ
ครับ
อ่า
แล้วก็ในบนเวทีนะคะก็จะมีวงของดุริยางค์ทหารอากาศค่ะที่จะมอบความเพลิดเพลินให้กับผู้ชมค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
คือสถานที่จุดแสดงเนี่ยอยู่ในอาคารไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่ร้อนครับมีหลังคาปกคลุมครับ
อืม อืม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 อ้าวแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็นอกจากเรื่องของการชมการแสดงกิจกรรมอื่นๆที่จะร่วมสนุกมีอะไรเป็นพิเศษไหม
ค่ะ ก็นอกจากนี้นะคะก็จะมีการแสดงลานด้านล่างนะคะหรือว่าลานกลางแจ้งนะคะก็จะ
อืม อืม อืม
ครับ
ประกอบไปด้วยการแสดงกระบี่กระบองนะคะ
อืม
ครับ
การแสดงสุนัขทหารค่ะ
อืม
ครับ
การแสดงแฟนซีดริลแล้วก็ดรัมซีดค่ะ
อืม น้องๆชอบระบายสงระบายสียังมีไหม
มีค่ะอยู่อีกอาคารหนึ่งนะคะก็อยู่ในอาคารเช่นเดียวกันค่ะไม่ร้อนนะคะ
อืม อืม คุณเปิดกี่อาคารเนี่ยคุณอุ้ย
มีทั้งหมดหกอาคารครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
เออ
ก็คืออย่างที่ทราบว่าอาคารเราโอโอโถงมากที่รับได้หกหมื่นหกพันเนี่ยเพราะว่าเรามีอาคารหกอาคาร
อืมอืมอืม อ่าอ่า
ค่ะ
ครับแล้วก็ปรับอากาศด้วยแล้วก็เย็นครับอาจารย์ครับ
เออ อ๋อโอ
ค่ะ
มีมีอาหารขาย
เออ
มีอาหารอร่อยค่ะ
อ่าราคาย่อมเยา
มีอาหาร ซึ่งซึ่งเป็นไปตามนโยบายท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับ
ใช่ค่ะ
ของขวัญของรางวัลเนี่ยจัดเต็มพิกัดไหม
ครับ
เต็มแน่นค่ะแน่นเอียดเลยค่ะ
อ่าอ่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าจะมานะถ้าจะมาจะต้องมาเปิดประตูกี่โมงยังไง
ในเบื้องต้นครับก็คือจริงๆเนี่ยกิจกรรมเนี่ยจะเริ่ม ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พร้อมเวทีหลักครับอาจารย์ครับก็คือเราจะล้อกับเวทีหลัก
อืมอืมอืม อืม
รวมทั้งการแสดงภาคอากาศเนี่ยเมื่อไหร่ที่มีภาคอากาศเนี่ยเราก็จะหยุดการแสดงภาคพื้นก่อนเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้โฟกัสที่ภาคอากาศ
อืมอืม อืม อ่าอ่า อ่าอ่า
ที่พิพิธภัณฑ์ที่ลานพิพิธภัณฑ์เนี่ยแหงนหน้าขึ้นไปก็มองเห็น
อ่าอ่า
ครับแต่แล้วคราวนี้แต่ว่าจริงๆเนี่ยประตูเราเนี่ยจะเริ่มเปิดตั้งแต่เจ็ดโมง
เอาเจ็ดโมงคุณพ่อคุณแม่มารอได้เลยอ่าอ่า
ครับ เจ็ดโมงเริ่มเปิดแล้วครับก็คือคือจริงๆเจ้าหน้าที่เราก็พร้อมตั้งแต่ตีห้าครับเพราะว่าต้องรับร้านค้ารับแม่บ้านแต่ว่า
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม
เราเริ่มเปิดประตูเจ็ดโมงให้เด็กๆเริ่มเข้ามาดูภายนอกอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็
อืมอืมอืม
กิจกรรมทั้งหมดก็จะเริ่มแปดโมงพร้อมๆกับเวทีใหญ่ครับอาจารย์ครับ
อืม อ้าวไฮไลท์ถ้ามาที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศนะคุณพ่อคุณแม่น้องๆไม่ควรพลาดมีอะไรบ้าง
อ่า
ค่ะก็อย่างที่บอกนะคะก็คือห้ามพลาดค่ะกิจกรรมบนเวทีของเรานะคะแล้วก็กิจกรรมลานกลางแจ้งที่ได้แจ้งไปนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะเราก็มีอีกไฮไลท์นะคะที่เป็นการแสดงนิทรรศการแบบ
อืม อ่าบนเวที อืม อืม
Immersive ค่ะ
เออ
ใช่เ
ใช่ค่ะ
เออ
ป็นของเล่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่องาน Night at the Museum ที่ผ่านมา
ค่ะ
ยังไม่เก็บไปเลยฮะ
อ่ายังยังตั้งแสดงไปเรื่อยๆสำหรับเด็กๆครับเพราะว่า
เออ เอาแปลเป็นภาษาไทยให้คนเข้าใจหน่อย immersive แปลว่าอะไร
ค่ะ ก็คือเป็นการจัดแสดงอ่าเป็นภาพเหมือนภาพยนตร์อะนะคะ
อืม
ครับ
สามทิศทางค่ะแล้วก็
สามร้อย
อืม
มีระบบเสียง
หกสิบ
อ
แบบ surround
ครับ
๋อคือเข้าไปเนี่ยจะอยู่ในภวังค์เลย
ค่ะ
ใช่ครับดื่มด่ำก็คือเราจำลองเที่ยวบินของหลวงอมรไพศาล
อืม อืมอืม
ค่ะ
ที่ท่านเดินทางไปโชว์ธงด้วยเครื่องบริพัตรคือเครื่องที่คนไทยสร้างเอง
อืม อืม อ่า
ที่อินเดียและก็ที่เวียดนามเพราะฉะนั้นเราจำลองว่า
อืม อืม
ตลอดเส้นทางแต่ละขาแต่ละขาเนี่ยท่านไปเจออะไรบ้างเจอพายุเจอวิวเจอ
อืม อ๋อ คือเสมือนบินไปกับท่านอ่ะ
เหมือนนั่งในคอกพิทไปกับ
ใช่ค่ะ
เออเอออันนี้น่าสนใจอ่ะ
ท่านเลยครับอ่าครับผมครับ
มีคนฝากถามมา Flight Simulator ยังเปิดไหม
ค่ะ
เปิดครับ
เปิดแน่นอนค่ะ
อืมอืม
ครับ
ก็
อืม
กิจกรรม Flight Simulator เป็นอะไรที่แบบขายดีมากค่ะก็คือเป็นกิจกรรมที่เด็กๆให้ความสนใจกันมาโดยตลอดค่ะเปิดแน่นอนค่ะ
อืม อืมอืม อืม
แล้วแล้วนอกจาก Immersive ที่บอกเรามีอีกสองกิจกรรมที่เพิ่งเปิดอาคารสี่ที่เราปิด
อืม
ค่ะ
ไปสามเดือนเนี่ยเปิด
อืม
มี Immersive แล้วก็มี Art Gallery ครับอาจารย์ครับ
Art Gallery อืม
ครับมีเป็นแกลเลอรี่นิทรรศการภาพวาดประวัติศาสตร์
อืมอืม
ซึ่งสวยงามครับแล้วก็
อืม
บางภาพนี้ก็คือจากศิลปินบางภาพก็คือจากเด็กๆและเยาวชนในในช่วงของงานครบรอบร้อยปีกองทัพอากาศการบินของบุพการีกองทัพอากาศที่ผ่านมาเราประกวดประกวดวาดภาพ
อ๋อ อืม อืม อ่า อืม
เราก็เก็บภาพนั้นน่ะมาทำเป็นแกลเลอรี่
อืม อ๋อใครที่
ค่ะ
ครับ
สนใจงานศิลปะผลงานของนะครับน้องๆก็ไปดูได้
ใช่ครับ แล้วก็มีของศิลปินท่านวันชัยครับ
อ่าจะอยู่ได้ถึงกี่โมง
อยู่ได้จนถึง สิบหกนาฬิกาเลยค่ะใช่ค่ะ
สี่โมงเย็นเลย
สี่โมงเย็นครับ
อ่านะครับอุ้ยมีคำแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เตรียมตัวลูกหลานบุตรหลานเยาวชนมาที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศยังไงบ้าง
ครับ ครับอันดับแรกครับก็คืออ่าถ้าสามารถหลีกเลี่ยงการการขับรถมาเองครับก็เดินทางโดยรถสาธารณะครับอาจารย์ครับ
อืม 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 อืมจะสะดวกกว่า
จะสะดวกกว่าครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดขับรถมาเองก็มีที่จอดรถโอโถงครับก็อยู่ตรงข้ามของพิพิธภัณฑ์ก็คืออุทยานการบิน
อืมอืม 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 อืม
โรงเรียนเรืออากาศเก่านะครับที่ไหนก็คือจอดได้เลยจะมีรถรับส่งครับ
อืม อืมอืม
และที่พิพิธภัณฑ์นี้ก็จะมีรถรับส่งจากพิพิธภัณฑ์ไปที่กองบินหก
อ่าคือชมพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วนะครับอาจจะมาช่วงเช้าช่วงบ่ายไปอยู่ที่กองบินหกต่อ
นะครับ ครับ ครับ
ก็จะมีรถรับส่งพาเข้าไป
ครับแล้วก็ข้อห่วงใยอันหนึ่งก็คือเรื่องอากาศร้อนนะครับก็คือถ้าเกิดไปตากแดดอะไรก็กรุณานำร่มนำหมวกมานะครับ
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็ถ้าป้องกันเด็กหายเด็กหลงครับก็ได้เขียนชื่อที่อยู่ผู้ปกครอง
อืมอืม อืม อืม
หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ
อืม
ในกรณีที่น้องๆพัดพัดหลงครับก็ไปเจอไปเข้าไปหาฐานอากาศใครก็ได้ที่แต่งเครื่องแบบครับแล้ว
อืม อืมอืม แต่ที่พิพิธภัณฑ์ของทัพอากาศเนี่ยครับคุณผู้ชมผู้ฟังเป็นสถานที่ปิดเนาะ
ครับเป็นสายปิด
ทางเข้าออกทางเดียวใช่ไหม
มีสองทางครับก็คือ
อ๋อทางทางทาง
เราเปิดช่องทางที่ให้เดินไปด้านหลังเพื่อให้
ด้าน ด้านหลังด้วยอืม
ขึ้นรถไปกองบินหกครับ
อ่าแต่เรียกว่าปลอดภัย
ปลอดภัยแน่นอนครับแล้วก็มี
อืม
ซี ซี ที วี รอบบริเวณครับครับ
อืมอืมอ่ะน้องแหม่มครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่เท่าไหร่นะลูกเนี่ยนะสำคัญนะครับนะเขาจะได้อะไรกลับไป
ค่ะ โอ้โหน้องๆค่ะกิจกรรมก็คืออัดแน่นนะคะมาตัวเปล่าแต่ว่าขากลับเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าจะมีของรางวัลนะคะของขวัญติดไม้ติดมือกลับไปกันเต็มเลยนะคะแล้วก็จะได้ทั้งความสนุกสนุกสนานนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะได้รับแรงบันดาลใจกันอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ
จากการมาที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศในงานวันเด็กปีนี้ฮะ อืม อืมอืมอืม เออ โอ้โหมาเสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วครับพี่อุ้ยครับ
ก็
ฝากเชิญชวนเอาเดี๋ยวให้แบมเชิญชวนก่อนนะ
ครับ
ได้ค่ะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะแล้วก็น้องๆหนูๆค่ะมาร่วมกิจกรรมวันเด็กนะคะที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติค่ะเตรียมพร้อมนะคะยินดีต้อนรับอย่างมากเลยค่ะ
เออเอามาเจอพี่แบมได้อ่ะพี่อุ้ย
ครับ ก็มามามาพบกับข้าราชการกองทัพอากาศนะครับเซเลบทั้งหลายนะครับนักเรียนในอากาศนักเรียนพยาบาลนักเรียนจากอากาศและสำคัญครับมาเจอกับพี่แบมบี้
อืม อืมอืมอืม
ค่ะ
แกน่ารักน่ารั
เออ
<chuckles>
กแล้วก็
เออ
ท่านอื่นๆที่หน้าตาดี
ค่ะ
เน้นย้ำว่าผอ.เนี่ยเป็นคนที่หน้าตาขี้เหร่ที่สุดในพิพิธภัณฑ์ครับอาจารย์ครับ
อ้าวนะครับ ก็วันนี้นะฮะ ว่าครบถ้วนนะครับสมบูรณ์แบบครับกับข้อมูลนะครับเรื่องของงานวันเด็กที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศผมเน้นย้ำอีกทีนะปีหน้านะครับเจอกันนะครับเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับผม ครับ
นะครับหนึ่งในสถานที่ที่อยู่ในแรงบันดาลใจของเด็กๆหลายคนก็คือพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศก็ขอเชิญเชิญทุกท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่มาได้ตั้งแต่เจ็ดโมงเลยจนถึงสี่โมงเย็นแล้วก็เน้นย้ำนะครับการเดินทางโดยรถสาธารณะจะสะดวกกว่าโดยเฉพาะรถไฟฟ้าเนี่ยสะดวกมากนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการในเช้าวันนี้ครับโอกาสหน้าคงได้มีโอกาสคุยกันใหม่นะครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
ครับ
อาจารย์ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าครับ